สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแก่นความคิดสำคัญสำคัญนะครับ ที่อยู่ในพรบความปลอดภัย ปี 2554 คือจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย กฎหมายนี้มันไม่ใช่แค่ข้อบังคับเฉยๆเนาะแต่มันเหมือนมีปรัชญาบางอย่างอยู่เบื้องหลัง วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันครับว่าหลักการสำคัญสำคัญพวกนี้คืออะไร แล้วมันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในที่ทำงานยุคนี้ครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ คือการเข้าใจหลักการพวกนี้มันสำคัญนะคะ เพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพใหญ่ว่า อ๋อ กฎหมายเนี่ยเขาอยากสร้างระบบที่มันยั่งยืนจริงๆแล้วก็ให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วย ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หลักการแรกเลย ที่ข้อมูลย้ำมาก ๆ คือ ป้องกันก่อนเกิด อันนี้ฟังดูเหมือนเปลี่ยนวิธีคิดเลยนะครับ จากเดิมที่แบบ อาจจะรอให้เกิดเรื่องก่อนแล้วค่อยแก้
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย คือเปลี่ยนจากการตามแก้ปัญหา มาเป็นการป้องกันตั้งแต่ต้นทาง จุดที่น่าสนใจนะคะ คือเขาเน้นเลยว่าต้องมีการประเมินความเสี่ยงrisk assessment นะคะ อย่างเป็นระบบ แล้วก็ต้องควบคุมอันตรายตั้งแต่ตอนออกแบบหรือตอนเลือกเครื่องจักรเลย ไม่ใช่รอให้มีอุบัติเหตุแล้วค่อยมาคิดกัน แบบว่ามองไปข้างหน้าจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมองยาวๆตั้งแต่แรกเลยเนาะ แล้วพอเราป้องกันแล้วเนี่ยคำถามคือ ใครแหละที่ต้องดูแลเรื่องนี้ ซึ่งก็น่าจะโยงไปหลักการที่ 2 ที่ข้อมูลพูดถึงคือ รับผิดชอบร่วมกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ก็สำคัญมาก ๆ กฎหมายไม่ได้บอกว่านายจ้างรับไปคนเดียว แต่กำหนดหน้าที่ชัดเจนเลยทั้งนายจ้าง ลูกจ้าง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัฐด้วย แล้วที่สำคัญนะคะ คือเขาส่งเสริมให้มีส่วนร่วม ผ่านกลไกอย่างคณะกรรมการความปลอดภัย หรือที่เรียกสั้น ๆ ว่าคปอนะคะ อันนี้เป็นเวทีให้ตัวแทนจากทั้งสองฝ่ายเลย มาคุยกันมาทำงานด้วยกันเรื่องความปลอดภัย เพื่อจะช่วยกันทำให้เป้าหมายอุบัติเหตุเป็นศูนย์หรือ zero accident เนี่ย มันเป็นเรื่องของทุกคนในองค์กรจริง ๆ
อ๋อคปอนี่เองที่เป็นเหมือนตัวเชื่อมให้เกิดการรับผิดชอบร่วมกันอย่างชัดเจนขึ้นมา แสดงว่าไม่ใช่แค่บอกว่าใครต้องทำอะไร แต่มีพื้นที่ให้มาทำร่วมกันด้วย แล้วพอบอกว่าทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกัน มันก็คงต้องมีทางให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมจริง ๆ ด้วยใช่ไหมครับ ไม่งั้นก็เหมือนพูดลอยๆ
กฎหมายนี้เปิดโอกาสให้ลูกจ้างเลยนะคะ สามารถเสนอแนะได้ แสดงความเห็นได้ หรือถ้าเจออะไรไม่ปลอดภัยก็ร้องเรียนได้ เรื่องนี้มันลึกกว่าแค่พฤติกรรมนะ คือมันคือการพยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมความปลอดภัย หรือ safety culture ขึ้นมา ให้มันหยั่งลึกไปถึงความคิด ความเชื่อ ทัศนคติเลย การมีเวทีให้คุยกัน อย่างเช่น ประชุมความปลอดภัย หรือจัดกิจกรรม safety day อะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ช่วยได้เยอะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเออความปลอดภัยเป็นเรื่องของฉันด้วยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้บริหารหรือจปอ
อืม จริงด้วยครับ พอทุกคนรู้สึกว่าเสียงตัวเองมีค่าเนี่ย การดูแลความปลอดภัยมันก็จะกลายเป็นเรื่องของส่วนรวมจริง ๆ ทีนี้หลักการสุดท้ายที่ข้อมูลให้มานะครับ คือเชื่อมโยงกับระบบมาตรฐานสากล อันนี้มันสำคัญยังไงครับ ในยุคที่อะไรๆก็เชื่อมกันหมด
โอ้โห สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าธุรกิจสมัยนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในประเทศแล้วเนอะ มันเชื่อมกันไปทั่วโลก การที่พรบของเราเนี่ยมีเนื้อหาที่มันสอดคล้องกับมาตรฐานสากลอย่างแนวปฏิบัติของ ILO หรือมาตรฐานดัง ๆ อย่าง ISO 45001 หรือแม้แต่ TIS 1800 ของบ้านเราเองเนี่ย มันเหมือนเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของเราให้ทัดเทียมกับนานาชาติได้เลยค่ะ มันช่วยสร้างความมั่นใจให้นักลงทุน ให้คู่ค้าว่าบริษัทในไทยก็มีมาตรฐานนะ ไม่ได้ด้อยกว่าใคร แล้วก็ยังช่วยให้บริษัทเราเองเนี่ยเทียบเคียงกับ best practice ของโลกได้ด้วย
ฟังดูแล้วหลักการทั้ง 4 ข้อนี้มันเหมือนร้อยเรียงกันเลยนะครับ ตั้งแต่คิดป้องกันล่วงหน้า แล้วก็ให้ทุกคนรับผิดชอบร่วมกัน เปิดให้ทุกคนมีส่วนร่วมจริง ๆ แล้วก็ยังมองไปถึงมาตรฐานโลกด้วยทำให้เห็นเลยว่าพรบปี 54 นี้เขามองไปข้างหน้ากว่าแค่การออกกฎเฉยๆนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนการวางกรอบความคิดใหม่เลยว่า ความปลอดภัยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการที่ดี เป็นเรื่องของความเป็นเลิศขององค์กร ซึ่งมันก็ส่งผลดีไปถึงเรื่องภาพลักษณ์ เรื่อง CSR หรือความยั่งยืน ESG ที่เขาพูดกันด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ภาระหรือค่าใช้จ่ายที่ต้องจำใจทำ
ครับ สรุปแล้วก็คือหัวใจสำคัญของพรบความปลอดภัย 2554 เนี่ย ก็คือหลักการ 4 ข้อที่เราคุยกันมา ป้องกันก่อนเกิด รับผิดชอบร่วมกัน มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน แล้วก็เชื่อมโยงกับมาตรฐานสากล ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยจริง ๆ ให้เกิดขึ้นในองค์กร
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แต่ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ถึงแม้เราจะมีหลักการที่ดีมาก ๆ แบบนี้แล้วเนี่ย อะไรคือความท้าทายจริง ๆ ที่ทำให้การปลูกฝังวัฒนธรรมความปลอดภัย ให้มันหยั่งรากลึกจริง ๆ ในทุกระดับขององค์กรไทย คือ มันยังเป็นเรื่องที่ต้องพยายามกันอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ในปัจจุบัน อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันค่ะ